นะครับเรายังมีโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับ2 ปีนะถึง 20,000 โลนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับและที่สำคัญนะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์หนึ่งหน้าบ้านของคุณและส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองชเบกพีคานะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับจอมนะครับ วันนี้นะครับหากใครก็ตามนะครับที่ก็ตามหารถทรงสปอร์ตนะครับที่เป็นสไตล์ ECO CAR นะทุกคนที่ลักษณะหน้าตานะครับดูเท่ดูสปอร์ตนะครับและที่สำคัญมีเทอร์โบอยู่ในตัวรถนะวันนี้ครับเราจะมารีวิวนะครับเป็นเจ้า Nissan Almera 1.0 V Turbo ปี 2020 คันนี้ของเรานะครับซึ่งบอกไปก่อนนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวสีดำนะครับของทางนิสสันเขานะครับเป็นสีออกแนว Black Star นะครับอันนี้ ลักษณะหน้าตาสวยงามมากครับดูเท่ดูสปอร์ตมากคันนี้นะครับออปชั่นของเขามีอะไรบ้างนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนาะอันนี้ได้เป็นไฟหน้านะครับแบบ LED นะครับ มีไฟหรี่แบบ LED Signature Light มาให้ด้วยนะครับอันนี้ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับอันนี้ได้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับพร้อมตาสัญลักษณ์โลโก้นะครับนิสสันนะครับสวยงามมากนะอันนี้ ถัดมาในส่วนของตัวล้อแม็กครับ อันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยทุกคนขนาด15 นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะปี 2020 นะครับเข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะอันนี้สวยงามมากครับ ถัดขึ้นมาในส่วนของตัวกระจกพับข้างครับอันนี้ได้เป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับแบบนี้เลยเนาะสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกพับข้าง ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเม็ดอาร์คของเจ้านิสสัน Almera คันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะทุกคนนะมาดูกันได้นะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะทุกคนดูได้นะครับเม็ดอาร์คนะครับ สวยงามทุกคนกลมหมดนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับให้ดูหมดเลย นี่ดูได้นะครับ แทรกเพิ่มเติมนะทุกคนในส่วนของตัวด้านท้ายครับอันนี้ได้เป็นด้านท้ายนะครับตัวไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับอันนี้ ซึ่งก็ตกแต่งด้วยเคปล่านิดหน่อยมาให้นะครับจากโรงงานนะนี้สวยงามนะ ถัดมาในส่วนของฝั่งคนขับครับให้ดูเม็ดอาร์คเหมือนเดิมดูได้เลยนะครับอันนี้ให้เราให้ดูทั้งหมดเลยเนาะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับตรงนี้ ด้านฝั่งคนขับครับทุกคน เป็นไงครับทุกคนสวยงามนะอันนี้ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ โอเคนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาให้ดูภายในตัวรถของเจ้า Nissan Almera 1.0 V Turbo คันนี้ของเรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับตัว V ของ Nissan Almera นะครับ ปกติจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ แต่อันนี้นะครับเราทำเป็นเบาะหนังมาให้นะครับ ซึ่งเข้ากับตัวรถได้อย่างดีเลยนะครับ สวยงามมากเลยเนาะดูในส่วนของฝั่งคอนโซลได้นะครับ สีดำนะครับตัดกับสีตัวหนังเขาเนี่ยหุ้มมาให้นะสวยงามเลยนะอันนี้ ซึ่งโอเคเดี๋ยวผมให้ดูออปชันภายในตัวรถของเขาแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้อย่างแรกนะครับคันนี้นะครับมีปุ่ม Push Start มาให้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มนะครับ สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบอกไปก่อนนะครับ ทุกคนอันนี้คันนี้นะครับไมล์อาจจะสูงไปหน่อยนะครับ ทุกคนเลขไมล์นะครับของเขาอยู่ที่ 6419 นะครับ แต่นะครับ เรานะครับรับประกันให้เลยนะครับ ว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% นะครับ ทุกคน ออปชั่นของเขานะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราให้ดูนะครับในส่วนของตัวระบบปรับอากาศก่อนแล้วกันนะครับ ระบบปรับอากาศของเขานะครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมีจอแสดงผลแบบดิจิตอลมาให้ด้วยนะครับ ทุกคนก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปรับได้นะครับขึ้นลงได้ตามใจชอบเลยนะครับ มีจอแสดงผลดิจิตอลมาให้นะครับ แบบนี้เลย ถัดขึ้นมาในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับ media ของเขานะครับนี้ได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ทุกคนซึ่งรองรับนะครับ AM FM นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ Nissan Almera คันนี้นะครับ ยังมีกล้องนะครับ รอบคันให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ กล้อง 360 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน ลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันดูหรูนะทุกคนอันนี้ ดูเท่นะครับ สไตล์ดูหรูดูเท่เหมือนกันนะครับอันนี้ ถัดมาส่วนตัวพวงมาลัยครับ อันนี้ครับ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับทุกคนอันนี้จับเบามากเลยนะพวงมาลัยนี้เบา ขับน่าจะขับสบายพอสมควรเลยนะครับคันนี้ ซึ่งในส่วนตัวพวงมาลัย multifunction เนี่ยก็ยังมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมาให้นะครับ สามารถเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับ วางสายรับสายได้จากตรงพวงมาลัยเลยนะครับ อันนี้ก็เล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับ ประมาณนี้เลยโอเค ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์ ของเขานะครับ อันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT นะครับทุกคน อันนี้นะครับ ก็สบายนะครับ อันนี้ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ตามใจชอบนะครับ สบายมาก ซึ่งก็มีกล้องมาพร้อมขนาดถอยหลังนะครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดมาให้นะครับนี่มีกล้อง 360 ให้ผมชอบมากเลยนะกล้อง 360 ของ Nissan Almera เขาเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยนะครับการขับขี่เนี่ยปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ เวลาถอยจอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารของเจ้า Nissan Almera คันนี้กันดีกว่าครับว่าจะนั่งสบายขนาดไหนสำหรับ ECO CAR เนี่ยน่าจะสบายไหมหรือว่าจะไม่สบายเนี่ยเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยครับไปดู โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับต้องอยู่ภายในห้องผู้โดยสารของเจ้า Nissan Almera 1.0V Turbo คันนี้ของเราแล้วนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนอันนี้เราประทับใจมากเลยครับในส่วนของตัวเบาะเนี่ยหุ้มมาด้วยหนังนะครับ สีนี่คือสวยงามมากนะหุ้มมาอย่างดีเลยนะครับอันนี้เข้ากับตัวรถได้สวยงามมากเลยนะครับทั้งรูปทรงลักษณะหน้าตานะทุกคนดูสวยงามมากนะครับที่สำคัญนะทุกคนอันนี้นะครับตกแต่งมาด้วย Kevlar มาให้นิดหน่อยนะครับก็ดีไซน์ของเขาก็ดูสวยมากเลยเนาะและอันนี้นะครับตอนแรกนะครับผมก็คิดว่ามันจะแคบเนาะแต่นี้พอมานั่งจริงๆนะครับ เหลือพื้นที่ให้เยอะเลยนะครับทุกคนนี่ ECO CAR ทุกคนเห็นไหมเหลือพื้นที่ให้นั่งสบายมากนะครับนั่งสบายเลยนะอันนี้และที่สำคัญนะครับยังมีที่เสียบ USB มาให้ด้วยนะครับเวลาแบตใกล้จะหมดอะไรเงี้ยเราก็สามารถชาร์จแบตได้นะครับใส่ USB ได้ด้วยเนาะตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนในส่วนของจอ Nissan Almera ห้องผู้โดยสารของเขานะครับก็ประทับใจพอสมควรเลยเนาะสำหรับผมนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตามไปดูกันเลยครับไป โอเคนะครับมาส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Nissan Almera ตัวนี้นะทุกคน ก็โอ้กว้างเลยนะครับทุกคนอันนี้กว้างมากนะ เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับกระเป๋าไปเที่ยวต่างประเทศนี้ได้ 3-4 ใบเลยนะครับทุกคนเห็นไหมเหลือพื้นที่กว้างมากเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยซึ่งที่สำคัญนะครับยังมีชุดปะยางมาให้อีกด้วยนะครับกรณีฉุกเฉินเนาะยางรั่วนะครับนี่มีชุดปะยางมาให้นะครับพร้อมกับเครื่องมือต่างๆนะครับมีให้อยู่ครบเลย ประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมาในส่วนของห้องเชื้อเพลิงครับทุกคน ในส่วนของห้องเชื้อเพลิงครับอันนี้รองรับเชื้อเพลิงเบนซินนะทุกคนซึ่งสามารถเติมได้สูงสุดถึง E20 นะครับอันนี้นี่ ก็เขียนไว้ในป้ายนะครับเติม E20 ได้นะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Nissan Almera คันนี้กันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับเครื่อง 1,000 ซีซีนะครับตัวนี้นะครับลักษณะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ อันนี้นะครับคือเครื่องยนต์นะครับของเจ้า Nissan Almera 1,000 ซีซีนะทุกคนอันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,000 ซีซีนะครับซึ่งที่สำคัญนะครับมีระบบเทอร์โบมาให้อีกด้วยนะทุกคนลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับอันนี้ที่สำคัญนะครับทางนี้นะครับเราก็รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% เนาะทุกคนฝากระโปรงนะครับกลมทุกรูนะทุกคนมีตามอกมีให้อยู่ครบนะครับ ประมาณนี้เลย เห็นไหม สวยงามมากนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ ตามอกมีให้อยู่ครบนะครับตัวน็อตนะครับไม่มีการแกะการถอดนะครับอันนี้ เห็นไหม เม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับอันนี้ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับไปสนใจเจ้า Nissan Almera 1.0V Turbo คันนี้นะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับราคานะครับเราขายอยู่ที่ 487,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่นะครับเรายังมีโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับ2 ปีนะถึง 20,000 โลนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับและที่สำคัญนะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์หนึ่งหน้าบ้านของคุณและส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Nissan Almera 1.0V Turbo คันนี้ของเรานะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ หรือใครนะครับอยากติดต่อเบอร์ผมโดยตรงนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะครับ ได้เลยเนาะและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นรถรุ่นอื่นนะครับอยากให้รีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าเนาะผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ